สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารและ True Money Wallet นะครับ เล่นได้ในแอปของ iOS Android นะครับ ฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าถอนเงินเข้าเร็วมากนะครับ วันนี้จะถอนเงิน 500 บาทสดๆให้ดูนะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ จะมาอัปเดตในส่วนของแอปอีกแอปหนึ่งนะ ก็รวมเป็นในคลิปนี้ 2 แอปด้วยกันที่จะมาอัปเดตในการถอนเงินนะครับว่ายังจ่ายหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะหาเงินด้วยแบบไหนนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาถอนเงินจากแอปพลิเคชันแรกกันเลยดีกว่า แล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินด้วยนะครับ ซึ่งแอปแรกนะครับในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป TikTok นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ให้มากดอัปเดตโดยด่วนนะครับ เพราะว่าจะมีฟังก์ชันนะครับที่เราจะหาเงินเดี๋ยวมันหายไปนะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าฟังก์ชันการหาเงินนั้นมันไม่มีนะครับของแต่ละคนนะวันนี้เรามาอัปเดตให้เสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรานับจะมาสอนถอนเงินนะครับแล้วก็จะแอปนี้จะมาหารายได้ด้วยนั่นเองนะครับ ง่ายๆทุกคนนะก็หารายได้จากแอปนี้นะครับมันง่ายมากนะครับ แล้วก็ที่จริงก็คือว่าในแอปของ TikTok นะมีช่องทางการหาเงินเยอะมากนะครับ ก็มากกว่า 1 ช่องทางก็แล้วกันนะครับผมอัปเดตแล้วเมื่อกี้มันขึ้นอัปเดตอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะเดี๋ยวลองอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเค ดูเหมือนว่านะครับอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดเปิดแอปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยทุกคนนะเราเลื่อนไปทุกคนเลื่อนไปนะ ไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะถ้าหากว่ามันโผล่คำว่า TikTok Bonus นะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ หรือจะมาที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มาตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมของ TikTok Bonus นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ตอนนี้นะของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะของผมก็จะขึ้นคำว่ารับสูงสุดถึง 7,000 บาทนะครับ ตรงนี้เนาะก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ 12,000 บาทนะบางคนก็ 5,000 บาทนะครับก็แต่ละคนไม่เหมือนกันย้ำก่อนตรงนี้นะครับผมนะซึ่งวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันของอันนี้นะครับก็คือเป็นการนะครับแชร์เชิญให้คนนะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับต้องกดเชิญให้กับคนที่ยังไม่มีบัญชี หรือยังไม่มีแอปนี้ยังไม่เคยสมัครนะครับ ยังไม่เคยสมัครแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเมื่อเขาสมัครแล้วและให้เขาใส่รหัสนี้นะครับ อันนี้คือรหัสของผมนะของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะก็ให้เขาใส่รหัสของคุณไปนะครับผมแล้วก็ให้ใส่มาตรงที่ตรงนี้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับเราไม่สามารถใส่ของเราได้เองนะครับ ตรงนี้เนาะเมื่อเขาใส่เสร็จนะครับ เราจะได้รับเหรียญเข้ามาเหรียญก็จะอยู่ข้างบนนี้จะแปลงเป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็นะครับถ้าหากว่ากดเข้าไปเนาะถ้าหากว่ากดตรงนี้ไปนะถ้าหากว่านะครับคนที่เขาสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราใส่รหัสของเรานะครับ เราจะได้รับอีกนะจะได้รับเงินอีกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ วันที่ 1 ก็คือเมื่อเขาสมัครมาแล้วเราจะได้รับอยู่ที่ 500,000 คะแนนนะครับก็คือ 500,000 แต้มนะ วันที่ 2 นะครับถ้าหากว่าเขายังเล่นแอปนี้ดูวิดีโอนะครับนานกว่า 30 นาทีนะครับ ก็จะได้รับนะครับอีก 500,000 คะแนนด้วยกันนะครับ 500,000 แต้มนั่นเองนะและถ้าหากว่าเขาเล่นจนครบ 5 วันนะครับดูวิดีโอนะครับนานกว่า 30 นาทีทุกๆวันนะจนถึง 5 วันเราจะได้รับเพิ่มอีก1,500,000 แต้มนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเขาเล่นจนถึง 7 วันดูวิดีโอนาน 30 นาทีทุกวันจนถึง 7 วันนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก4,500,000 แต้มด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการหารายได้นะครับจาก แอปพลิเคชันนะครับนี้นั่นเองเนาะด้วยผ่านกิจกรรมของโบนัสนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเราเชิญได้เยอะยิ่งมีคนสมัครมาเยอะนะครับผ่านลิงก์ของเราใส่รหัสเชิญของเรานะครับเราก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เยอะมากทุกคนนะและก็สามารถถอนเงินได้เร็วมากเช่นกันนะครับซึ่งวิธีการถอนเงินที่เร็วที่สุดที่ผมเจอก็คือเป็นวิธีการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินนะก็กดย้อนกลับไปนะครับ เรามาที่ตรงนี้ทุกคนนะปั๊บเลยนะคนนะครับก่อนหน้านี้กิจกรรมจะหมดเขตภายใน2วันตอนนี้นะครับก็หมดเขตแล้วแหละแต่ว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือเขาต่ออายุกิจกรรมมาก็เลยสามารถที่จะถอนได้แล้วก็คะแนนก็ไม่ได้หายไปผมได้สร้างรายได้จากกิจกรรมนี้ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 3,110 บาทนะครับวันนี้ก็จะถอนเงินอีกนะครับ500 บาทเนาะผมถอนล่าสุดนะครับวันที่ 8 กันยายนนะครับ นี่เลยเนาะ8 กันยายนอยู่ที่50 บาทวันนี้วันที่ 9 กันยายนนะครับ แล้วก็วันที่ 7 ก็ถอน50 บาทนะครับวันที่ 6 ก็ วันที่ 6 500 บาทนะครับแล้วก็วันที่ 5 500 บาทด้วยเช่นกันตรงนี้นะครับ โอเค วิดีโอนี้เราจะมาถอน500 บาทเหมือนกันนะครับกดเข้าไป แล้วก็จะกดนะครับในส่วนของ500 บาทแล้วก็เลือกที่คำว่า รับรางวัลเงินสดนะคุณจะเห็นว่าสามารถถอนได้เข้า True Money Wallet พร้อมเพย์โอนเงินธนาคารนะครับกดคำว่ารับรางวัลเงินสดไปปั๊บเลยทุกคนนะก็จะหมุนปั๊บแล้วก็มาที่การถอนเงิน ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกช่องทางการถอนเงินได้ว่าจะถอนเข้า True Money Wallet หรือพร้อมเพย์หรือจะเพิ่มวิธีถอนเงินใหม่ก็คือธนาคารก็ได้เช่นกันตรงนี้นะครับโอเคนะผมขอย้อนกลับไปนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมจะถอนที่500 บาทเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะกดถอนเงินตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับรอสักครู่หนึ่งตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งเพื่อที่ว่าจะให้เราทำการอ่านนะครับเขาได้เขียนว่าการกรอกข้อมูลก็คือเบอร์โทรศัพท์ True Money Wallet ของเราถ้าหากว่าไม่ถูกต้องจะส่งผลให้ธุรกรรมถูกปฏิเสธนะครับฉะนั้นก็เรา กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของเราให้ถูกต้องนะครับก่อนที่เราจะทำการถอนเงินนะครับตรงนี้นะ โอเคกดยืนยันเพื่อถอนเงินเลยนะครับและดูกันนะครับ เงินเข้ามานะครับ เร็วมากนะครับผมนะในส่วนของแอป TikTok นะนี่ทุกคนนะเข้ามาแล้วทุกคนนะเติมเงิน500 บาททุกคนนะนี่ทุกคนนะ ประมาณ 1-2 วินาทีเองนะครับเงินก็เข้ามาเลยทุกคนนะครับเราก็กดคำว่าย้อนกลับไปนะครับและในส่วนของเหรียญก็จะถูกลดลงมาเหลือแค่60แล้วเพราะว่าเมื่อกี้มีแค่560 บาทนั่นเองทุกคนนะครับตรงนี้ผมก็จะย้อนกลับไปนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้ก็เหรียญก็จะถูกหายไปนั่นเองนะครับ 500,000 คะแนนเท่ากับ50 บาทนะครับ 500,000 คะแนนเท่ากับ50 บาท5ล้านคะแนนเท่ากับ500 บาทนะครับทุกคนนะตรงนี้นะครับก็ อันนี้คือเป็นแอปแรกนะที่มาอัปเดตนะแอปที่2นะครับ แอปที่2ชื่อว่า แอป Real Money Game นะครับ Brandstorm อันนี้นะครับผมได้อัปเดตอะไรผมจะมาอัปเดตก็คืออัปเดตการถอนเงินนะครับผมได้ถอนไปยอดที่2เงินเข้ามานะยอดแรกถอนไป10 บาทเข้ามาปั๊บเลยนะยอดที่2ถอนไป15 บาททุกคนนะ ไม่น่าเชื่อนะครับเงินเข้ามา เลยนะถอนปั๊บเงินเข้ามาเลยนะเหมือนกับการถอน10 บาทเหมือนกันนะครับ มันทำให้ผมนะรู้ว่ามันแตกต่างจากแอปที่มีชื่อว่า Wordle ของเราเนาะแอป Wordle ของเรานะครับเราได้ถอนไปนะครับ เราได้ถอนไปนะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าในส่วนของเมนูการถอนเงินนะอันนี้นะยังไม่เข้ามาของ15 บาททุกคนนะนี่ทุกคนนะดูสิผมถอนทุกยอดแล้วทุกคนนะ10 บาท15 บาท30 บาท100 บาท200 บาทแล้วก็500 บาทยังไม่เข้ามาเข้ามาเพียงแค่10 บาทเองนะครับแต่มันมาจากค่ายเดียวกันเนาะ2แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอน30 บาทได้หรือเปล่าเพราะว่ามันถึงขีดจำกัดของวันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ กดคำว่ายืนยันไปนะครับ เขาเขียนว่าเกินจำนวนการถอนเงินในวันนี้นะก็คือต้องถอนเงินพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคนะครับก็จะบอกว่าแอปนี้นะครับตอนนี้นะถอน10 บาทแล้วก็15 บาทก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับก็ใครที่เล่นอยู่ ลองไปถอนเงินนะครับก่อนจะถอนเงินไปอัปเดตแอปก่อนนะก่อนจะถอนเงินไปอัปเดตแอปก่อนนะครับไม่งั้นก็จะเด้งออกนะเวลาเรากดถอนเงินปั๊บแอปก็จะเด้งออกมานั่นเองนะคนนะก็ฉะนั้นก็ให้เราไปอัปเดตแอปให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะถอนเงินนะครับผมตรงนี้นะก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มีประมาณนี้นะครับก็มาอัปเดตนะแอปหาเงินฟรี นะครับถอนเข้าบัญชีของธนาคารแล้วก็เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับก็ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะแจกอั่งเปานะก็หลายๆคนรอการแจกอั่งเปานะเมื่อกี้นะแจกอั่งเปาผ่านแอปที่มีชื่อว่า TapCoin นั่นเองทุกคนนะพรุ่งนี้ จะเป็นแอปอะไรแล้วก็อั่งเปามีเท่าไหร่นะครับก็มารับชมกันพรุ่งนี้ต่อนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะครับ การงานมั่นคงนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ขออะไรก็ขอให้สมปรารถนาแล้วกันเนาะก็ฝันดีกันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ